โอเคฮัลโหลสวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะเราได้ทำการแบบว่าเปิดตู้เพิ่มโอกาสคู่โหดกันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับเปิดทั้ง 4 ID เลยนะครับผมนะ ID หลักยัน ID 4 เลยนะครับผมเปิดได้ตัวไหนบ้างได้ ID ไหนบ้างนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอที่แล้วเนาะก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผมนะเพื่อนๆส่วนในคลิปนี้เดี๋ยวมาเปิดต่อเพิ่มเลยดีกว่านะเป็น ID 5 กับ ID 6 แล้วกันนะครับผมเป็น2 ID เนาะ ก็ได้เฮได้อะไรยังไงก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ช่วยลุ้นดูไปพร้อมผมหน่อยละกันนะอย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะฮะอยู่ด้วยกันก่อนนะครับผมเพื่อนๆแล้วก็อย่าลืมบัฟด้วยให้ผมหน่อยละกันนะโดยที่การกดไลค์นะฮะ <laughs> ขอฝากหน่อยละกันนะครับผมนะเพื่อนๆโอเคขอบคุณมากครับผมนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดในส่วนของแบบว่าเปิดตู้กาชาเอ้ยไม่ใช่เปิดโดยที่ใช้ตั๋วกาชา ก่อนนะครับผมเนาะเพื่อนๆเนาะก็จะใช้แบบว่าหมดเลยนะครับผมนะหรือว่าเราเปิดได้ ทั้ง2ตัวแล้วเราก็จะพอเลยแล้วกันนะเป็น2ตัวคู่โหดนะ เป็นตัวของเฟรุนแล้วก็ ฟรีเรนนะครับผมนึกชื่ออยู่นะ <laughs> นะครับผมนะ นี่นะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับผม ID 5 นะเราเปิดก่อนนะครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปลุ้น ID 6 ตามหลังสุดท้ายเนาะดูดิว่า ID 5 จะได้เป็นยังไงบ้างเปิดตัว แรกโอ้โหไม่ได้นะเหลืออยู่70ตัวกาชาลุยต่อครับผมนะส่วนรูบี้ผมก็จะแน่นอนนะครับผมเปิดหาอยู่นะถ้าเราแบบว่าเปิดตัวกาชาหมดแล้วยังไม่ได้ในส่วนของตัว Ranger นะเดี๋ยวเราก็จะเปิดเพิ่มนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมหรือถ้าได้2ตัวแล้วเราก็จะหยุดทันทีเลยนะครับผมถ้ามันยังเหลือตัวกาชานะ โอเคเราต้องหา2ตัวให้ได้นะครับผมเพราะว่าผมอยากได้2ตัวเลยนะครับผม เอาตัว แต่ว่าอย่างน้อยก็ขอสักตัวหนึ่งก่อนละกันนะอย่างน้อยก็ต้องออกเป็นตัวฟรีเรน ไม่ก็ตัวของเฟรุนก็ได้นะครับผมมาหน่อยนะ หลักๆก็ขอสักตัวไหนตัวหนึ่งก่อนก็ได้เพื่อความแบบสบายใจให้ตนเองนะโอเคยังไม่ได้ ลุยต่อครับผมส่วนรูบี้ก็ถ้าได้มาปุ๊บเราก็จะเปิดไปหาดูที่ เปิดกาชาเกียร์แล้วกันนะสำหรับรูบี้นะครับผมถ้าเราได้เร็วเนาะ <laughs> ต้องดวงดีนะครับผมไม่ใช่ดวงเกลือนะฮะ ถ้าดวงเกลือก็จะไม่ได้ลุ้นเกียร์นะครับผมโอเคจัดไปฮะลุยต่อรอบนี้ยังไงมาไหมปึ๊บฮีเมะ ยังนะยังไม่ออกอยู่นะครับผมลุ้นดูพร้อมผมหน่อยนะครับผมเพื่อนๆบัฟดวงให้ผมด้วยนะ จัดไปฮะยังไงได้ไหมรอบนี้ ฮึบ มาหน่อยนะปั๊บ ประยุทธ์มาเลย ไม่ไหวรอบนี้นะฮะ <laughs> รอบนี้ล่ะยังไง ดูดิยังไงมาไหมมาเปล่า จัดให้หน่อยนะวงการเกมยังไงฮึบอย่าให้หน้ามืดเถอะเหลืออยู่40เหลืออยู่40ตัวกาชาลุยต่อครับผมลิ้นพันหน่อยก็ขออภัยด้วยหน่อยละกันนะครับผมเนาะโอเคยังไงปึ๊บ ถ้าเล่นเป็น skill ก็สวยมากนะผมคิดว่ามันพอจะใช้ได้เลยนะครับผมโอเคอยู่นะ โอเคผม เมื่อกี้ออกเข้าใหม่นะ <laughs> รู้สึกว่ามันจะดวงเกลือเหลือเกินก็เลยลองเชิงแบบเข้ามาใหม่ดู reset เกมดูว่ามันจะยังไงออกหรือเปล่าสำหรับดวงนะครับผมลืมบอกไปเนาะผมอัดตอนที่มันแบบว่าสุ่มตอนมันแบบว่า มาตอน4 ทุ่มใหม่ๆสดๆร้อนๆนะ ก็จะออกหรือเปล่าหรือไม่ออกหรือเปล่าก็ลุ้นดูของผมหน่อยละกันนะมันน่าจะเป็นเหมือนกับคลิปวิดีโอที่แล้วแหละผมดูทรงแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะก็ย้อนกลับไปดูได้เดี๋ยวผม แปะตัวไอไว้ให้แล้วกันนะครับผมหรือกดไปที่คำว่าการ์ดได้นะครับผมนะ อยู่ตรงมุมบนด้านขวานะครับผม กดได้นะฮะ มันจะมีคลิปแนะนำ อยู่ 3-4 คลิปนี่แหละนะครับผมก็กดเข้าไปดูกันได้นะครับผมนะเลือกตามใจเพื่อนๆเลยนะครับผมนะ แต่ถ้าเป็นคลิป เมื่อวานแล้วก็ลงไว้ให้อยู่นะครับผมนะก็กดไปง่ายๆนะครับผมนะ โอ้โหบางชุดดำ เหลือ20ตัวลุยต่อฮะดูดิว่าจะออกหรือเปล่าสุดท้ายยังไง ต้องออกหรือเปล่า ID 5ของผมได้เกิดหรือเปล่าดูดิ คือเอาตามตรงนะถ้ามาเป็นแบบว่าสายพลังเนี่ยผมก็จะตามล่าแบบทุ่มเทอยู่แต่ว่า ตัวไหนก็ช่างเหอะว่าแต่โคลาโบน่ารักน่าเก็บสะสมน่าอะไรยังไงก็ผมก็เก็บหมดแหละนะครับผมนะสำหรับตัวเรนเจอร์ที่สวยๆนะมุตะมุตะมิน่ารักนะครับผมคิคุนะครับผม ยังไงฮะมาหรือเปล่ารอบนี้มาหน่อยเถอะขอร้องโอ้โห โอ้ไม่ไหวอะมูล จะออกเข้าใหม่ดีไหมเนี่ย ผมก็เปิดถูกตู้อยู่นะแต่ว่ามันยังไม่ได้ โอ้ยังไงจะเปิด300ดีเลย300ลองเชิงดูก่อนไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุยต่อครับผมตัวกาชาไม่ได้เราก็ไปลุ้นโดยที่รูบี้ต่อกันแล้วกันนะครับผมนะรอบนี้ยังไงได้หรือเปล่า เอาฮึบเหลือ5ตัวสุดท้ายยังไม่ได้นะมา5ตัวสุดท้ายรอบนี้ยังไง มาหรือเปล่ายังไงมาเลยไหมจัดหน่อยจัดหน่อยมาลุ้น ฮึบฮึบยังไงค้างมา มาแล้วอ้าวโหไม่มา โหนึกว่าจะมาไม่มาก็ไม่มาฮะลุยต่อฮะโดยที่การเปิด รูบี้ <laughs> ใช้รูบี้ <coughs> เอาแล้วกันนะครับผม ขอไปสำลัก <laughs> โอเค มา300 ruby สุดท้ายนะครับผมเพราะว่าเราไม่มีครบถึง600นะเราเปิด2ครั้งไม่ได้เราเปิดได้แค่ครั้งเดียวลุ้นครั้งเดียวแล้วนะครับผมไม่ได้ก็คือไม่ได้ได้ก็คือได้นะครับผมถ้าได้ก็ขอ2ตัวเลยหน่อยได้ไหม หรือจะเป็นตัวเดียวก็ได้อย่างน้อยก็ขอเฟลินไม่ใช่เฟลิน อะไรนะ FRIEREN นะครับผมมาหน่อยโพไซดอนแล้วยังไงโพไซดอนก็ต้องฟรีเลนใช่ไหมปึ๊บอ้าว แบบนี้แหละ very good นะฮะโอเคสวยงามโอ้โหได้เฮนะ อย่างน้อยก็ได้นะครับผมเหลือตัวของเฟรุนนะครับผมนะแต่จะได้หรือเปล่าดูดิ เอาหมดแล้วไม่ได้นะครับผมนะสรุปไม่ได้นะ แต่อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งมานะก็คือตัวของเฟ ไม่ใช่เฟดิตัวของ FRIEREN นะครับผม <coughs> ส่วนของเกียร์ยังไงเอ่ยลองเปิดสักหน่อยกันละกันนะฮะเพราะว่าเราเมื่อกี้เราเปิดได้ตัวโคโรโบรอบนี้ก็ต้องเป็นเกียร์โคโรโบมาหรือเปล่า จัดหน่อยละกันนะครับผมเผื่อแบบว่ามันฟุกมาออกมาให้ละกันนะใช่ไหมหรือว่ามันไม่ออกเฮ้ยมันต้องออกสิใช่ไหม เมื่อกี้มันออกแล้วนะมันเห็นผลเห็นฤทธิ์แล้วขอร้องเกียร์โคโรโบมาหน่อย7ดาวสักชิ้นก็ได้ถ้าดีหน่อยก็ขอ8ดาวนะฮะ โอ้โห6ดาวล้วนๆเลยเป็นเกียร์แจกฟรีด้วย โอ้โห5ดาวโอ้โหดาบเย็ดเข้สวยงามจัด จุก เอาหมดซะแล้ว โอ้โห สรุปมันได้เรื่องไหมเนี่ย ไม่นะเนี่ยมันเป็นเกียร์ธาตุไฟอ่ะมันดีอยู่นะ โอ้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร มาเปิดต่อ ID สุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมก็เป็น ID ที่6นะครับผมดูดิว่าจะได้เฮอีกหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับ2ตัวน้องเฟลินเอ้ยมันชื่ออะไรนะ เฟรุน เฟรุนแล้วก็ฟิเลนนะครับผม ฟรีเลน ดูดิจะได้หรือเปล่ารับรูบี้รับตัวกระชากไป <coughs> ถึงแม้ว่าผมจะมีธาตุไฟเยอะนะหรือว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรธาตุไฟแบบตัว damage เยอะ นะครับผมก็อยากจะหาอยู่ดีนั่นแหละนะครับผมสำหรับ2ตัวนี้นะครับผมส่วนธาตุน้ำก็น่าจะมีละมั้ง <laughs> ID 6ผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ลุยต่อครับผมดูดิได้เปล่า จะจัดจะโดนหรือเปล่าดูฮะ เพื่อนๆลุ้นดูพร้อมผมหน่อยนะ อย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะครับผมอยู่ลุ้นดูกับผมก่อน มาดูผมเกลือก่อนไม่ก็โชคดีดวงดีนะฮะ เพื่อนๆจะโชคดีหรือดวงเฮงเหมือนผมหรือเปล่าก็ ลองเปิดดูแล้วกันนะครับผมลองเปิดเพราะผมดูก่อนก็ได้หรืออาจจะดูผมก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับผมดูดิปุ๊บ อันนี้ยังเกลืออยู่นะจัดไปฮะ ดวงผมหวังว่าจะยังไม่ตกนะใช่ไหม เมื่อกี้ก็ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้ว อ่ะอีกตัวจะได้หรือเปล่าอ่ะโอ้โหกบ โอ้โคตรเซ็งเลย มาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ ตัวกาชาไอดีนี้ผมเยอะนะเพราะว่าผมแน่นอนนะครับผมลืมไม่ใช่ลืมสิเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้เปิดตู้โคตรมืดนะครับผมก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเนาะที่ซึ่งแบบว่าไม่ได้เปิดหาสักเล็กสักน้อยนะครับผมมันไม่ทันเนาะ ไม่ทันก็ไม่เป็นไรฮะเราลุ้นคนละบัวแล้วกันนะครับผมเผื่อมันจะฟุกได้แล้วกันใช่ไหม มันจะฟุกได้ไหมเนี่ย เอามาหน่อยมาหน่อย โอ้โห ผมจะกดเข้าใหม่ดีไหมเนี่ย ลองใหม่แล้วกัน ฮึบ รอบนี้ยังไง ถ้ายังไม่ได้อีก จะเข้ารีเกมใหม่ดีไหม อันยังไง มาไหมปึ๊บโอ้โหจมเยอะบ่นเยอะอ่ะฮะ ให้เป็นใบเหลืองมาเลยเนาะ อ่ะลองเป็นตู้นี้ดูบ้างนะครับผมเผื่อ จะฟุกได้นะ <laughs> เป็นตู้ไม่เพิ่มเรทนะครับผมดูดิ จะเพิ่มเรทตัวไม่ใช่เพิ่มเรทดิจะได้เรทในตัวของตัวนี้หรือเปล่าไม่ได้วะ <laughs> ตัวรองๆนะครับผม <coughs> อ่ะลุยต่อครับผมสำหรับตู้นี้ ออกมาหน่อยออกมาหน่อยจัดให้หน่อย ยังไงเอ่ยปึ๊บคายมาแล้ว มาปึ๊บโอ้โห เป็นสเลดเลย <laughs> ไม่เอาดิอันนี้มัน ตัวเก่าแล้ว ขอตัวใหม่บ้าง เรนเจอร์โคโลโบอะจัดหน่อย คำอธิษฐานในวันที่ไม่เกลือปึ๊บโอ้โห มันเกลือนี่หว่า <laughs> ใช่ไหมเนี่ยโอเคผมเข้าออกใหม่ที่เรียบร้อยแล้วรีเกมเรียบร้อยแล้วเข้ามาเป็นตัวของ น้องเฟรุนนะครับผมร่าง9ดาวนะครับผมอ่ะดูดิว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมอ่ะมันจะเกี่ยวบ้างไหม ก็มันไม่มีสูตรตายตัวเนาะว่ามันจะได้แบบ 100% แบบ 80% อะไรแบบนี้เนาะมันก็ ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนนะครับผมว่าเชื่อมั่นแบบไหนเนาะ <laughs> ทำแบบนี้มันสบายใจก็ทำไปเถอะนะครับผมนะ แต่ผมทำไปแล้วผมก็ไม่สบายใจอยู่ดีแหละไอ้เหี้ยเกลือเหลือเกิน <laughs> แต่ว่าเมื่อกี้ยังดวงดีอยู่นะเปิดได้อยู่โอ้โหแต่อันนี้จะได้หรือเปล่าเนี่ยเราดูทรงยังไงเอ่ย กับพริบตาแล้วอะได้ไหม มาหน่อยดิ จัดมาโอ้โห มันออกยากจังเลยวะ <laughs> มันไม่ยากขนาดนี้นะปกติอ่ะ ยังไง42ตัวกาชาแล้วอ่ะลุยต่อโอ้โห เกิน ออกยากเกินไอดีที่แบบว่ามีตัวกาชาเยอะนี่ออกยากยากเนาะไอดีแบบมีตัวกาชาน้อยนี่ก็ออก ยากเหมือนกันไม่ใช่ไม่ยากนะ <laughs> ยากหมดแหละไอ้พูดง่าย <laughs> ไม่ใช่มันก็ต้องมีแต่ละช่วงด้วยเนาะช่วงแจกเยอะก็เยอะจริงนะครับผมนะ ถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่หนึ่งในนั้นก็ตามเถอะที่มันแบบว่าช่วยแบบว่าแจกเยอะๆอะใช่ไหม <laughs> แจกเยอะๆเนี่ย ผมไม่ค่อยได้อยู่ทุกรอบเลย ทั้งรอบแสงมืดทั้งรอบ อะไรอะเรนเจอร์โคลโบเนาะ เหลืออยู่30อ่ะลุยต่อฮะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตยังไงพักนักสายนี่ <laughs> รู้สึกเป็นท้อเหลือเกินเปิดยาก เดี๋ยวจะลุยต่อ เปิด ตัวที่ใช้รูบี้ซะบอ <laughs> อ่ะลุยต่อตัวก็ใช้ให้หมดก่อนนะฮะโอ้ใจเย็นๆฮะผม ลุ้นไปเรื่อยๆครับผมอ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมเรื่อยๆครับผมอ่ะยังไงปุ๊บแววกวักโอ้ช่วยกวักโคลโบมาหน่อยดิ <laughs> กวักโคลโบมาหน่อย กวัก ตัวของฟรีเลนหน่อยดิ มาหน่อยมาหน่อยยังไง หลายหน่อยแล้วนะ ฮึบ อ่ะเดี๋ยวมาพูดนอกเรื่องกันสักหน่อยกันละกันนะครับผมนะขออนุญาตพูด สักหน่อยละกันเนาะเรื่องของ แอปยูซึนะครับผมเรื่องของไอแอปที่เล่นเกม วีเซนโดนะครับผม ของแปลว่ามาเล่นอยู่บน Android อะไรเงี้ยนะครับผมเนาะขออนุญาตพูดนอกเรื่องสักหน่อยนะใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็จะได้ฟังคำชี้แจงจากผมเนาะว่าจะคิดยังไงจะทำยังไงนะสำหรับ เรื่องนี้นะครับผมซึ่งผมก็เคยเปิดไปแล้วด้วยนั่นแหละนะก็ <laughs> รู้สึกว่าเพื่อนๆก็อยากให้ผมสอนอยู่แหละเนาะโหวตทั้งประมาณ เท่าไหร่ว่าตอนนี้น่าจะเกือบ70 คนแล้วมั้งนะครับผมนะก็เห็นด้วยนะครับผมว่าอยากให้ผมสอนเนาะที่จริงผมก็ไปดูหลายคนแล้วนะว่า มันก็มีคนสอนเยอะแล้วนะ ยังจะให้ผมสอนอีกอยู่หรอผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ส่วนใหญ่ก็มีคนสอนแล้วก็รายละเอียดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่เขาอาจจะไม่เข้าใจก็ได้นะเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆก็แล้วกันนะว่า มันต้องทำแบบไหนเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะพยายามแบบทำมันเป็นแบบนี้แล้วกันนะส่วนใหญ่เพื่อนๆจะพากันงงเนาะผมไปดูคอมเมนต์ดูอะไรจากคลิปของคนอื่นเขานะครับผมเนาะก็เดี๋ยวจะทำเร็วๆนี้แหละนะครับแล้วก็รอดูกันได้เลยนะสำหรับเรื่องแอปยูสึนะครับผมนะโอเค สรุป ID นี้ไม่ได้นะครับผมใช่ไหม <laughs> เปิดตัวกาชาไม่ได้เลย นะ ก็พูดถึงเรื่องประมาณนั้นก็พอแล้วนะหรือถ้าผมลืมพูดอันไหนอีกผมเดี๋ยวผมมาชี้แจงใหม่แล้วกันนะสำหรับเรื่องแอปยูสึนะเดี๋ยวจะพูดเป็น คลิปลงแบบว่าใน Facebook เลยแล้วกันนะซึ่งผมลงในนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมใน YouTube นี่แหละ <laughs> ผมโดนยิงหลายรอบแล้วผมกลัวช่องผมติดปีกนะฮะ <laughs> พูดง่ายๆโอเคเลยต่อยังไงตัวกาชาเอ้ยไม่ใช่รูบี้รอบนี้ยังไงได้ไหมโอ้โห โอ้โหเกลือ โอ้โหเกลือเกิน <laughs> โอ้รอบนี้เกลือว่ะไม่ได้ เดี๋ยวผมลุยแบบตัวเอ้ยไม่ใช่ตัวดิเอ้ยลุยเกียร์ต่อแล้วกันเผื่อมันฟุกได้แล้วกันนะใช่ไหม เพราะว่า ranger เราไม่ได้เราต้องแบบว่าเผื่อมันได้เกียร์มาแทนใช่ไหมซึ่งเกียร์มันเป็นเกียร์ดีด้วยนะเป็นเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆเป็นเกียร์อาวุธเนาะอ่ะโหย ออกมาสักชิ้นหน่อยขอร้อง มา โอ้โหจัดมาหน่อย โอ้โหเกลือเกินมาหน่อย เฮ้ยมันจะไม่มาจริงเหรอเนี่ย โอ้โหเกิน เกินไปแล้วนาย นี่กะว่าจะไม่มาแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเกินไปแล้ว โอเคนะครับผมสรุปก็ได้มา ID เดียวเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็คือ ID 5นั่นเองนะโอเคหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมและที่สำคัญเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของคนไทยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบาย